นี่คุณขอเข้าสังกัดกับพ่อแล้วนะ พ่อรับไหมฮะ
ก็เห็นก็มาแต่อ้อนแต่ออกอะ เอาขึ้นเรือสักคนนึงอะ
ขึ้นเลยสักคนหนึ่งนะ
เอาขึ้นเรือสักคนนึง
แล้วเขาจะเป็นภาระเราไหมพ่อ
ภาระอยู่แล้ว
เฮ้ย ฟังแล้วเนี่ยมีใครบ้างนะ บับเบิ้ล
ไอ้มดอย่างเงี้ย
สุรเดช
บับเบิ้ลอย่างเงี้ยมึงมาอีก
แจ็คเล็ก
โอ้ยตาย
แต่ดูแล้วถ้าเกิด3ชื่อเนี่ยแล้วมีวาวจารุวัฒน์อีกคนนะภาระจะไปอยู่ที่บับเบิ้ลกับสุรเดช ดูแล้วเนี่ยไม่น่าใช่วาวจารุวัฒน์ ดูแล้วนะ
เออ
คุณต้องเลือกดูดีๆคุณได้ผมไปเนี่ยเหมือนกับว่า
เออ
มันยกระดับไง
เฮ้ย
ถูกไหมไม่ใช่แบบบางทีอ่ะ
หรือว่ายกหวบเรือจมหรือเปล่า
ไม่ใช่ถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกไง ทีมที่ขึ้นมามันต้องอยู่ท้ายใช่ไหมแต่ถ้าผมขึ้นมาผมลุ้นกลางตารางได้เลย
ดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลย
แล้วก็เดี๋ยวไอ้พวกกลางตารางกับบับเบิ้ลอย่างมดอ่ะลุ้นนี่ตกชั้นละ ถ้าคุณจะเอาคนออกเนี่ยไม่ใช่ผมต้องเป็นพวกบับเบิ้ลกับสุรเดช
อ่ะกด1ฮะถ้าอยากให้วาวอยู่กด2ถ้าอยากให้วาวไม่ต้องมาอยู่กับพวกเรา